นะครับ
170 ล้าน row
ใช่
ไซส์เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 8 เมกนะครับ
8 เมกนะครับ
8 เมก
ฉากหลังของ Power Query เราต้องการเตรียมข้อมูลเป็นในรูปแบบที่เป็น Star
ก็ Star Schema
Star Schema อ่ะ
Schema นะครับ ซึ่งเป็น Data Warehouse ที่เหมาะสำหรับในการทำงานมากๆ
เวลาคนดูผ่าน Visualize อ่ะมันเร็วหมุนยังไงก็เร็วครับหมุนยังไงก็เร็วห้าม
มันเร็ว แต่
refresh
ถ้า refresh แล้ว สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากพาทุกคนมาคุยเรื่องของโหมดใน Power BI ครับ ซึ่งตอนนี้มีโหมดที่ 5 ซึ่งเจ๋งมากๆนะครับ โหมดนั้นคืออะไร เจ๋งอย่างไร ทุกคนติดตามชมในคลิปนี้กันนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ อาจารย์เอกพงษ์ธรแล้วก็อาจารย์เอกภัคพงศ์นะครับ มาร่วมในคลิปนี้กันนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุย 5 โหมดนะครับ โหมดสุดท้ายต้องเจ๋งนะฮะ
ใช่
โอเค
ได้เลยเจ๋งแน่นอน <laughs>
นะ ซึ่งเดี๋ยว 5 โหมดนี้มีอะไรกันบ้าง ข้อดีข้อจำกัดเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โหมดที่ 1 ครับ เวลาที่เราทำงานกับข้อมูลนะครับ ก็อาจจะเริ่มด้วย Dataset ใช่ไหมครับ โอเคโหมดที่
ครับ
1 โอ้โห เป็นโหมดคลาสสิกที่เราใช้สอนใน
ใช่ใน Power BI นะครับ
คอร์ส Power BI กันค่อนข้างเยอะนะครับนะ
ครับ
ซึ่งก็จะเริ่มด้วย Data Source โอเค ฉันมี Data Source ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
Excel Text File CSV
นะครับ SV
ข้อมูลผมไม่ค่อยพร้อม ผมก็ต้องไปทำกระบวนการที่เรียกว่า ETL นะครับ
ETL
ซึ่งย่อมาจาก
Extract Transform และ Load ครับ
Load นะครับ โอเค ฉันทำ ETL โดยใช้เครื่องมือก็คือพวก
Power Query นะครับ
Power Query นะครับในการทำงานตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เมื่อข้อมูลนั้นพร้อมใช้ เราก็จะทำฉากหลังของ Power Query เราต้องการเตรียมข้อมูลเป็นในรูปแบบที่เป็น Star
ก็ Star Schema
Star Schema อ่ะ
Schema นะครับ ซึ่งเป็น Data Warehouse ที่เหมาะสำหรับในการทำงานมาก ๆ แล้วก็เมื่อพร้อมใช้เราก็โหลดเข้าไปยัง
เรา ยังตัวของโมเดลนะครับ
Data Model
ขอเรียกมันเป็น
ซึ่ง
เลือกชื่อ ใหม่
Semantic Model
ชื่อใหม่
โอเค
นะครับ
ชื่อใหม่
ชื่อใหม่นะฮะ โอเค
ชื่อใหม่ Symmetric
Semantic Model นะครับ
Model
ท่องไว้ฮะ โอเค แล้วก็เอาข้อมูลไปทำ report ซึ่งทุกครั้งที่เวลาเราลากนะอาจารย์ โอ้โห
ครับ
ข้อมูลก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
แสดงผลอย่างรวดเร็ว
รวดเร็วเพราะว่าทำไมมันเร็วฮะ
นะครับ
เพราะว่ามันคำนวณไว้หมดแล้วครับ
ฉากหลังของพวก
มันคำนวณ Semantic Model เสร็จหมดแล้ว
โมเดลพวกนี้มันคือการ
ครับ
aggregate ข้อมูล มันคือเอาข้อมูลมาสรุปพร้อมใช้ ถ้าเราลาก visualize เข้ามา มันก็ทำการดึงข้อมูล
มันดึงข้อมูลตรงจาก aggregate data ที่ทำเสร็จแล้วพอมันทำเสร็จแล้วมันก็เร็ว
โอเค โดยใช้พวก
อือฮึ
dax query เพื่อไปดึงข้อมูลนะครับนะ
ใช่ใช่
ดังนั้นนี่คือภาพของ import ข้อมูลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ยกตัวอย่างการ import ให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ
เดี๋ยวลอง get data เลย
ครับ
โอเค
นะครับ
นะดังนั้นเดี๋ยวทุกคนจะต้องเห็นข้อดีข้อเสียนะครับ
อันนี้ขอใช้ข้อมูลต้นทางเป็น SQL Server นะครับ
ได้เลยครับ
ให้แน่ใจนะว่าตอนนี้ Data Connection เนี่ยต่อแบบ Import
Import
คราวนี้เซิร์ฟเวอร์เราเป็น local host นี่แหละนะครับ
โอเค อันนี้เป็นเครื่องที่รีโมทอยู่บนคลาวด์นะฮะ
แล้วก็ต่อเข้าไปเลย รู้สึกมันจะเข้าได้เลยไม่ติด username password
อ่ะ
โอเค
ด้วย
เมื่อกี้
นะครับ งั้นอาจารย์ทำต่อเลยครับ
ใส่ไปแล้วฮะ ครับเอาข้อมูลอะไรดีฮะอาจารย์ฮะ
ในตรงนี้มีข้อมูลอะไรอยู่บ้างฮะอาจารย์
ข้อมูลในนี้เนี่ยมันมีอยู่2 fact นะครับ
ครับ
มันมี fact trip กับ fact weather นะครับ
ครับ
ไอ้ทริปเนี่ยมันเก็บข้อมูลของคนขึ้นรถแท็กซี่ในนิวยอร์ก
ก็ทริปโอเคครับ
นะครับทริปเนี่ย ขึ้นลงเสียเงินเท่าไหร่นะครับในแต่ละทริป
อ่าครับ
มีเยอะไหมฮะ
เนี่ยนะครับ170 ล้าน row นะครับ
170 ล้านโร
ใช่ อันนี้มันเป็นข้อมูลตัวอย่าง
โหดไปไหม <laughs> เดี๋ยว
<laughs> มันเป็นข้อมูลตัวอย่างที่ใช้สอนเกี่ยวกับ Big Data นะ ครับ
Big Data
ใช้กับผลิตภัณฑ์อย่าง Microsoft Synapse นะครับ
Synapse
Microsoft Synapse Analytics แต่เรามาลองดูซิว่า Power BI จะไหวไหม
จะไหวไหม
ประมาณนั้น
อาจารย์เอกมาลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังอีก
นะครับเรามีอีก
<laughs>
fact หนึ่ง
อ๋อโอเค
นะฮะเรามี fact ไอ้ weather นะครับ ตัวนี้เก็บไอ้พวกอุณหภูมิต่าง
Weather
อ๋อครับ
ๆณตอนนี้เอาเป็น fact นี้ก่อนดีกว่า
Fact Weather นะครับ
นะครับ เพราะว่าขนาดมันเล็กจิ๋วนะครับ
ย่อมเยาหน่อย
เล็กจิ๋วก็ใช้วิธีกดไปที่ weather แล้วก็
ครับ
select relate table ก็ได้นะครับ
โอเค
โอเค select relate table โอเคว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวข้องบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าผมจะทำการ ETL ก็จะมีปุ่มที่ชื่อว่า transform data ใช่
Transform data
ใช่
ครับ
ไหมครับ
ครับ อันนี้เราผูกความสัมพันธ์ไว้หมดแล้ว มันก็เลย detect ทั้ง dim date แล้วก็ dim geography มาให้เลย
อันนี้ด้วยความสามารถของ SQL Server อันนี้พี่เอก
ใช่ๆบน SQL Server
ใช้ SQL เวอร์ชันไหนนะฮะ
2022 ครับ
2022 นะครับ
นะเวอร์ชันใหม่ล่าสุด
มาเรียนได้นะครับ คนนี้สอนนะฮะ โอเค
ครับผม คราวนี้เราลองเข้าไปใน transform data หน่อยไหมครับ ถึงจะไม่ต้อง transform อะไรก็ตาม
ได้เลย
ได้โอเคลอง
เดี๋ยวลองดู
อือฮึ
ดูนะครับ
นะ transform data ก็คือเป็นการ ETL นะครับ โดยเครื่องมือที่มันจะเด้งขึ้นมาชื่อว่า Power Query Editor นะครับ
นั่นแสดงว่าเราเข้ามาใน Power Query เนี่ย เราสามารถที่จะมา preparing data เพิ่มเติมได้ถูกไหมครับ
จัดปรับแต่ง ได้เลย
มาตัดคอลัมน์ที่ไม่จำเป็นออกนะครับ มารวมคอลัมน์นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งจอยตารางนะครับ เพิ่มเติมในนี้เพื่อปรับให้มันเป็นเจ้าตัว schema เป็น star schema model อย่างที่ว่าไว้ เพราะมันเป็นโมเดลที่ถูกพูฟแล้วว่าเหมาะสมกับงาน
โอเค
business intelligence
ครับผมนะ
นะครับ แต่อันนี้อาจารย์จะลองปรับดูไหมครับ หรือว่ายังไง จริงๆมันพร้อมใช้
<laughs> โอเค
นะครับ
อือฮึ
งั้นไม่ต้องปรับ
อยากปรับอะไรไหมไม่ต้องปรับอะไร
ไม่ต้องปรับเดี๋ยว
ไม่ต้องปรับ
ครับโอเค
ปรับโอเคเรามีคลิปที่พวก Power Query นะครับ ฝากดูด้วยนะฮะ โอเค ไว้เป็น details ได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผม close and apply
Close and apply
นะครับให้รู้ว่ามีสามารถจะปรับแต่งได้
โอ้ข้อมูลเกินพันเนาะได้เลยครับเดี๋ยวลองดูซิ
นะครับแบบนี้ นะครับโอเค
เป็นยังไง
ครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูจำนวน row ซิว่าเท่าไหร่นะครับ
ได้ครับ
คำว่า import คือ import มาหมดเลยนะครับแล้วมันก็มาเก็บในส่วนของ
อืม
storage ของ Power BI นะครับ
อืม
ส่วนนี้ลง disk นะครับ บางคนเข้าใจว่า Power BI เนี่ยมันใช้ in memory 100%มันจะเป็นส่วนที่เป็น semantic model นะครับ ตรงนั้นนะครับหรือเมื่อก่อนเราเรียกว่า
อืม อืม
data model ส่วนนั้นนะขึ้น memory 100%
ครับ
นะครับ โอเค
ดูนี่ตาราง weather นะครับ
กิโลฮะอาจารย์
ก็ประมาณ 500,000 นะครับ
อือหือ
526,000 นะครับ
เยอะไหมครับสำหรับใช้งานทั่วๆไป
ก็ถือว่ากลางๆกลางๆ
กลางๆโอเค
กลางๆกลางๆ
กลางๆกลางๆสำหรับเดี๋ยวนี้นะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวนี้คนมาเรียนอาจารย์ข้อมูล5ล้านเอายังไงดีอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวนี้ข้อมูลเนี่ยเกินล้าน ธรรมดา นะครับ
Power BI ก็โอเค
ครับ
ใช่
อยู่นะอ่ะผมอยากรู้จังโอเคอันนี้ 500,000 300,000โอ้โห
โอเคอันนี้ ครับ
แล้วก็อีกอันนึง
อันนี้จะเป็นเดทนะครับ ตาราง date ก็จะเป็นชั้นประมาณ
Date Dimension
5,000
5,000 โอเคไหนอาจารย์ลองเซฟหน่อยครับ
นะครับ ครับ
นะดังนั้นเดี๋ยวลองดูในโหมดแรกนะครับโหมด import นะไฟล์ เป็นแบบไหนยังไงอาจารย์ตั้ง
เซฟไว้บนเดสก์ท็อปเลยก็ได้ไหมนะครับ จะได้เห็น
ได้ครับ
โอเคอันแรกเดี๋ยวอาจารย์
ตั้งชื่ออะไรดีเป็น
import แล้ว
import
import ไปเลยฮะดีไหม
import นะครับ
นะครับ
ฮะโอเค
ประมาณนี้
ได้เลยครับ
เสร็จนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะโน้ตไว้นะว่าโอเคแบบนี้เป็นยังไงเนาะ
โอเค import นะครับ
อาจารย์ขอดูขนาดไฟล์หน่อยครับ ไซส์เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ8 เมกนะครับ8 เมก
8 เมกนะครับ
8 เมก
8เป็น8เมกครึ่งประมาณนี้ครับนะครับ
8.6 เมกนะครับโอเคนี่คือโหมด
โอเค
import แปลว่า Data อยู่ในไฟล์นี้นะครับข้อดีของโหมดนี้คือ
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกครับ พอมันนำข้อมูลเข้านะครับมาเรียบร้อยคำว่าเอาเข้าเนี่ยคือมันเอาเข้าในส่วนของ storage นะครับไอ้ที่เราทำ power query เมื่อสักครู่นี้นั่นแหละนะครับไอ้ตรงส่วนนั้นนะมันเป็น storage ที่เก็บลงใน
อืม อืม
disk
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดปุ่ม import and apply เนี่ย
ครับ
Close and apply ปึ๊บ
โค้ด apply
close and apply ตรงนั้นน่ะมันจะสร้างเจ้าตัว semantic model แถมPower BI เนี่ยถือวิสาสะสร้างอัตโนมัติด้วยนะ วิธีการทำไมครับสร้างอัตโนมัติของมันไม่มีอะไรมากเลย คอลัมน์ไหนเป็นตัวอักษร พี่ท่านให้ตรงคอลัมน์เหล่านั้นเป็น
อาจารย์ไหนลองเปิดดู
dimension attribute
ฮะ
พวก implicit measure ใช่ไหมครับ
นะครับ อือฮึ
โอเคก็จะมีเครื่องหมาย sigma อยู่นะครับเดี๋ยวลองดูครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้
อืม
คอลัมน์ไหนเป็นตัวอักษรนะครับ อันนั้นเป็น attribute
อืม
ส่วนคอลัมน์ไหนเป็นตัวเลข
นี่
เขาก็ให้คอลัมน์นั้นนะกลายเป็นตัว implicit measure เลยนะครับ คือมันถือวิสาสะทำให้ แล้วมันก็ใส่ฟังก์ชันเดียวเลยครับ คือฟังก์ชัน sum นะครับ ให้มาก่อนเลย
ซ้ำบ้างเข้าบ้างโอเค
<laughs> ไอ้เขาเนี่ยติดมาอยู่แล้วนะครับติดมาเสมอ
<laughs> อ่า
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราสร้าง relationship ไว้แล้ว อันนี้เนื่องจากเราไม่ได้ลงเราไม่ได้ดึงจากไฟล์ ก็มีข้อดีหน่อย มัน detect ว่าคอลัมน์ไหนเนี่ยใช้เชื่อมความ
คือแบบทำมัน
เชื่อมโยงกัน
สัมพันธ์
ได้เลย
คอลัมน์นั้นน่ะก็ไม่เอาไปทำ summarize
ครับ
แค่นั้นแค่นั้นทำแค่นี้ให้
โอเค อืม
นั่นคือสิ่งที่มันทำอัตโนมัติให้
โอเค
นะครับ
จะมองว่าเป็นข้อดีก็คือว่าสำหรับ user ที่แบบเอ้ยฉันแบบ no idea ก็ขึ้นโครงขึ้นต้นให้กับเรามีของแต่อาจจะเกินความจำเป็นหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ใช่ ต้องมานั่งปิดแถมการคำนวณมันแอบคำนวณไว้หมดเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะแอบเป็น sum แต่หลังบ้าน min max เขา average คำนวณไว้หมดใน semantic model
โอเคแปลว่าฟีเจอร์พวกนี้ถ้าสมมติเราเปิดไว้แปลว่ามันก็จะเปลืองใช่หรือไม่ฮะ
เราอะพอมันเป็น semantic model ที่มันเกิดจาก auto มา เราก็ต้องมานั่งปรับแต่งแหละ
อืม อืม
อืม
การปรับแต่งเราก็สามารถมาลดการคำนวณของมันได้ โดยการที่อาจจะไปบอกว่าคอลัมน์นี้ไม่อยากให้มันคำนวณ ก็ไปบอกว่า don't summarize ซะ
Don't summarize
ทำอะไร
อืม
อืม
หรือคอลัมน์นี้เราอยากเปลี่ยนฟังก์ชันที่มันแอบทำมาให้ เราก็เปลี่ยนจาก sum เป็นฟังก์ชันอื่นที่เราต้องการ
อืม
อะไรประมาณนั้น
ครับ
หรือคอลัมน์ไหนเนี่ยที่เราไม่สนใจเลยเราจะ hide
อืม
พอ hide มันก็จะยกเลิกการคำนวณไปนะครับ
อืม
ดังนั้นก็เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใช้งานนะครับผู้ที่ ต้องการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์โอเคโหมด Import เนี้ยเป็นโหมดยอดฮิตนะครับแต่ในเรื่องข้อจำกัดของเขาซึ่งอาจจะไม่ค่อย work ก็คือเรื่องอะไรครับ
ขนาดของ Dataset น่ะก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีขนาดไม่ใหญ่
อืม
ถึงแม้ว่า Power BI เองเนี่ยพยายามที่จะทำให้ Dataset เนี่ยครอบคลุมขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเคยใช้ Power BI แรก ๆ เลย ถ้า Dataset หลักเป็นล้าน row
อืม
เอา Import เข้ามาเนี่ยตอนทำ Power Query
อืม
ทำแต่ละทีทุรนทุราย แต่เดี๋ยวนี้มันดึงข้อมูล
อืม
Sample อยู่แค่1,000 row เอง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราทำ Power Query เราทำกับ Data 1,000 row แรก
โลใช่
มันก็เลยไม่ทุรนทุราย ยกเว้นเรากด
อืม
Import แล้วนั่นแหละมันถึงค่อยเอาไอ้สิ่งที่เราเนี่ยทำไว้ใน Power Query กระทำกับทุกแถวแค่นั้นเอง
ดังนั้นในแง่มุมของถ้าสมมติว่าข้อมูลเยอะๆโหมด Import เป็นไงครับ
โหมด Import จริง ๆ คือถ้ามันทำเสร็จแล้วนะ
อืม
แล้วมันก็ได้เป็น Semantic Model แล้วนะ
อืม
เวลาคนดูผ่าน Visualize อ่ะ มันเร็ว หมุนยังไงก็เร็วครับ
มันเร็ว
หมุนยังไงก็เร็ว
แต่
ห้าม refresh
ถ้า refresh แล้วเกิดกระบวนการ ETL ใหม่ทั้งหมดโกย
ใหม่ทั้งหมด
อือฮึ
ข้อมูลใหม่ทั้งหมด
เคยใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลาเท่านั้นเลย ประมาณนั้นหรือมากกว่า
นี่คือ หรือมากกว่า
นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า Data มันเริ่มมีการมีมาเพิ่ม
มาเพิ่มแล้ว ดังนั้นตอนทำครั้งแรกก็อาจจะส่วนหนึ่งทุกครั้งที่เรา refresh เกิดการโกยนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนี่คือ limitation ของโหมด import นะครับดังนั้นถ้าข้อมูลเราใหญ่โหมดนี้อาจจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษอาจจะไม่ work ซึ่งเดี๋ยวมีโหมดอื่นๆให้ทุกคนเลือกอีกในโหมดถัดไปนะครับโอเคนี่คือโหมด import
ครับผม
อาจารย์มีอะไรอยากเสริมไหม
ไม่เสริมแล้ว เดี๋ยวลองให้อาจารย์ เอกพงษ์ธรเนี่ย
โอเค
ลองหมุน visualization เล่นๆดู
ครับเดี๋ยวลองดู sample นะครับว่ารวดเร็วแค่ไหนในโหมด import นะครับใครที่ยังไม่เคยลองเดี๋ยวมาลองดูนะครับโหมดที่1ครับว่าถ้าเราอยากจะสรุปข้อมูลอย่างเช่น
เอา แค่ year แล้วกันเนาะเอา year มาไว้
ยอดขายอันนี้เป็นข้อมูลของอะไรนะ
อุณหภูมิ
อุณหภูมิในแต่ละเฉลี่ยในแต่ละเดือนโอเคว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เดือนสิต้องเดือนใช่ใช่ เพราะเรามีปีเดียว เรามี 2013 ปีเดียว
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวลองดู
เอาอะไรนะฮะแต่ละเดือน
เอา เอาเดือน
มันเนม
เดือน
เอาเดือนอย่างเดียว
ครับ
มันเนม
ตึ๊บโอเค
อาจจะเรียงตามตัวอักษรนะครับนั่นไง
นะ
อ่า
ไม่เป็นไรเราต้องไปนั่งทำโมเดล
ซึ่งอันนี้ ต้องไป manage ในโมเดลอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค
โอเค
แล้วก็อุณหภูมิ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาอุณหภูมิมาเลยเนาะ จริงๆเขาคงตั้งใจในอุณหภูมิเนี่ยเขาคงตั้งใจให้คำนวณเป็น average แหละ แต่ว่าเนื่องจากมันเกิด implicit มันทำอัตโนมัติมันกลายเป็น sum ไปเรียบร้อย
โอ้
นะครับมัน sum of average ตลกตลกหน่อย
แล้ว sum
นะครับ
of average
เพราะเราตั้งคอลัมน์มาเป็น average
งั้นอันนี้เราต้องเปลี่ยน summarize ด้วยใช่ไหมฮะต้องเปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
นะครับ
ก็ได้ข้อมูลละวางปุ๊บมาปั๊บ
คราวนี้เราอยากจะลองอีกสักอย่างหนึ่งคือเราเอาคอลัมน์เดิมเนี่ยวางลงไป ลากมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์
เดี๋ยว
เอาคอลัมน์เดิมเลย
อันนี้มันไม่ต้อง average หรอพี่
เดี๋ยวเราลากมาเลยก็ได้ครับ
มัน ตัวเลขมันจะประหลาดนะล้านนะ
ใช่ใช่มันเป็น sum ลากมาเลย แล้วเราเปลี่ยนตอนนี้เลยเป็น average นะครับ ก็คือจิ้มไปที่คอลัมน์มาเนาะแล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันเป็น average
Average ปึ้ง
จะเห็นว่ามันมาเลย
ตึ๊ก โอเค1วิไม่เกินนะครับโชว์เลย
นะครับ มันมาเลยถามว่าทำไมก็มันคำนวณไว้แล้วนะครับมันคำนวณไว้แล้ว
มันคำนวณแล้วไม่ได้ไปดึงข้อมูลใน SQL ใหม่นะทุกคนเอาของที่อยู่ใน storage ใน semantic model เอามาโชว์มันคุยกันแค่2ตัวนะไม่ได้ไปคุยถึง source นะทุกคนนี่คือ import ครับกดปุ๊บมาปั๊บผู้บริหารดู happy ดี นะครับนี่คือในโหมดนี้นะครับแต่ไฟล์ก็ถือว่าไม่เล็กนะทุกคนในโหมดที่2นะครับชื่อว่าโหมด direct query นะครับโหมดนี้ต่างจากโหมด import ยังไงบ้าง
มันได้ดึง Data เข้ามาในส่วนของ Power Query คือมันยังสามารถทำได้นั่นแสดงว่าจริงๆอ่ะมันเก็บลำดับขั้นตอนของการกระทำกับ Data เอาไว้
แปลว่าข้อมูลไม่ได้อยู่ในตัวไฟล์ Power BI ใช่ไหมฮะ
ข้อดีของแบบนี้ก็คือ Data เราเนี่ยเวลาเราเอาไปวางใน Visualization เนี่ยมันส่งเหมือนตามชื่อเลยครับ Direct Query มันส่ง Query เดี๋ยวนั้นเลย
Direct เลยโอเคทุกคนเห็นไหมครับว่ามันต่างจากโมเดลแรกเมื่อกี้ที่เป็น
ใช่
import
จำได้ไหมครับว่าเรามี fact อยู่2 fact
อ่าใช่ครับ
ตอนแรกเรามี fact trip
เอ๊ะเดี๋ยวขนาดนี้มัน
170 ล้าน row
170 ล้านนะ
อยากลองว่าเป็นยังไงสำหรับ Direct Query
โอเค
นะครับโหลดเลยไหมหรือ
โหลดเลยโหลดเลย
โหลดเลยนะฮะ
โหลดเลย
โอเคไม่ได้ ETL ข้อมูลพร้อมใช้เดี๋ยวทุกคนมาลองดู
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม
จับเวลากันครับตึม
หนึ่งสองสามเริ่มนะครับ